ไลน์คือทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยแต่มันก็มีอีกนะทำมากก็จริงแต่ ไม่รู้ทิศรู้ทาง ไลฟ์ขยันไลฟ์มากเลย ไลฟ์วันละ3รอบเลย ออกมาไลฟ์แต่ไม่มีอะไรเลยออกมาไลฟ์แต่นั่งสวัสดีอย่างเดียวออกมาไลฟ์แต่แบบ ไม่รู้จะไปทางไงอะนึกออกปะ ทำคลิปทุกวันเลยแต่ว่าไม่ชัดเจน ทำคลิปถ่าย ร้องเพลงบ้าง ไปเดินเที่ยวบ้าง เล่นเอฟเฟกต์บ้าง มันไม่ชัดเจน มันก็ไม่เกิด นึกออกปะเพราะว่ามันไม่ชัดเจน คือเขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไร แต่ถ้าวันนี้เราต้องการออกมาทำ TikTok เราต้องการสร้างรายได้เราต้องการออก ทำ TikTok เพื่อมาขายของเราต้องการทำเพื่อมาสร้างรายได้ในนี้อย่างที่พี่นิต้าบอกไปคุณจะไม่เสียเวลาเลยคุณจะไม่เหนื่อยฟรีบางคนนะ ทำ6เดือน แต่ยังสร้างรายได้ไม่ได้เลย ยังสร้างรายได้ไม่ได้เลย แล้วก็คนดูก็ยังไม่มีเลย นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาติดกระดุมเม็ดแรกผิด และเขาก็ยังไม่รู้ทิศรู้ทางเขายังไม่ชัดเจนพอแต่วันนี้คุณออกมาที่คุณมาดูช่องโค้ชเนี่ย คุณหยิบไปจับคุณหยิบไปทำ และเอาให้มันชัดเจนคุณจะไม่เสียเวลาเลยแล้วคุณจะไม่เสียพลังงานเปล่า เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาเพราะเราจะมีคนของเรารออยู่ที่ถูกจริตกับเราอะนะคะแต่วันนี้คุณต้องทำให้มันชัดเจน เขาจะมาติดตาม คุณเพราะอะไร มองคิดกลับกันวันนี้คุณไปดูช่องคุณมานั่งเรียนหรือคุณไปดูช่องอื่นๆเพราะคุณอยากรู้อะไร คุณจะได้อะไร สุดยอด